ครับนี่ก็เจอมิ้มอยู่ในกอไผ่นะครับ ผ่านรุนกำลังปีนขึ้นเอา หลังครับ กลางๆครับ ก็กำลังลนควันครับ ดูนะฮะ
หัวน้ำหวานน่ะมันเกาะสอง
ลูกก็ขาวอยู่นะครับ มาดูหัวน้ำหวานว่าจะใหญ่ไหม ได้มาแล้วครับผม ดูหัวน้ำหวาน
ปีนดูด้านบน
โอ้หัวน้ำหวานมันจะใหญ่ครับ มันทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย สวยครับรังนี้ หัวน้ำหวานครับใหญ่ ตัวอ่อนก็เยอะครับ หัวน้ำหวานมัน ได้ครับติดตามรังต่อไปครับผม อ่ะผ่าน